พี่น้องคนไทยพี่น้องคนพุทธที่เคารพทุกท่าน ผมคุณไอเลขาธิการอปพส วันนี้ผมมีข่าวสำคัญที่อยากจะมาแจ้งให้กับพี่น้องคนไทยคนพุทธซึ่งติดตามการทำหน้าที่ของผมและอปพส นั่นก็คือเรื่องนี้ครับ หมายศาล จาก จังหวัดนราธิวาส ผมถูกคนคนหนึ่ง ฟ้องว่าผมหมิ่นประมาททำให้เขาเสื่อมเสีย ผมยินดีและจะไปสู้คดี ตามกฎหมายและจะได้เอาข้อมูลที่มีเนี่ยไปเปิดเผยในศาล เรื่องราวมันมีอย่างนี้นะครับอปปสเนี่ย เป็นหัวหมูทะลวงฟันในการสู้กับโจรกบฏมุสลิม BRN ซึ่งมีเป้าหลอกก็คือต้องการที่จะ แบ่งแยกดินแดนแต่เป้าจริงเนี่ยเราสืบทราบและมีหลักฐานชัดเจนว่าคุณจะยึดทั้งประเทศไทยคุณจะเปลี่ยนไทยให้เป็นรัฐอิสลาม คุณทำอย่างแนบเนียน คุณเป็นต้นเหตุของความวุ่นวายทางด้านการเมืองของประเทศไทย และขณะที่คนไทยกำลังทะเลาะกันคุณก็ไปขยายอิสลามไปในทุกจังหวัดของประเทศไทย คุณปล่อยข่าวว่าประเทศไทย จะมีแค่รัชกาลที่ 9 แล้วคุณก็ทำลายกษัตริย์ของเรา ทุกวิถีทางอย่างแนบเนียนคุณออกพรบ3ฉบับ และสุดท้ายคุณก็นำอิสลามย้ายจากกรมศาสนามาอยู่กระทรวงมหาดไทย ผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดต้องเกรงใจคุณคุณนำอิสลามศึกษาเข้าไปในโรงเรียน คุณมีตราฮาลาลซึ่งเป็นเงินกินเปล่าเก็บเงินได้ปีหนึ่ง200,000 300,000 ล้านบาทไม่รู้เอาเงินไปไหนอุดหนุนให้ใคร คุณมีธนาคารอิสลามซึ่งขาดทุนเป็นหลักหมื่นล้านต่อปีรัฐบาลต้องอุดหนุน คุณไปสร้างห้องละหมาดแม้กระทั่งในโรงเรียนวัดคุณให้คนมุสลิมสวมฮิญาบทั้งที่เมื่อก่อนไม่ต้องสวม คุณทำให้คนไทยซึ่งนับถือพุทธคริสต์ฮินดูต้องแปลกแยกกับ คนไทยที่นับถืออิสลามแต่คุณกลับมาบอกว่าเรื่องศาสนาเป็นเรื่องละเอียดอ่อนอย่าพูดเดี๋ยวจะทำให้แตกแยก ใครกันแน่ทำให้แตกแยก คนพุทธใน4จังหวัดชายแดนใต้ เหลือไม่ถึงกี่หมื่นคนถูกไล่ ทิ้งสมบัติพัสถานที่เขาหามาด้วยความยากลำบากแล้วพวกคุณก็ให้แนวร่วมเข้าไปยึด คุณฆ่าพระคุณวางระเบิดคุณฆ่าทหารคนตายเกือบหมื่นศพ แล้วคุณก็ยังจะรุกจะยึดทั้งประเทศไทยอปปสถึงยอมไม่ได้ออกมาต่อสู้เราเพียงแค่นำความจริงมาเปิดเผยคุณก็ไปฟ้องในสภาฟ้องนายกคุณไปฟ้องสำนักพุทธคุณไปแจ้งความดำเนินคดีคุณทำทุกอย่างที่จะปิดปากพวกเราแต่เหล่าอปปส และแนวร่วมไม่เคยหยุดเพราะเราเอาชีวิตเป็นเดิมพันเรายอมเสียสละชีวิตของเราเพื่อปกป้องชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ที่พวกคุณคิดจะทำลาย นี่คือสิ่งที่เราต้องทำเมื่อเราทำแบบนี้มันมีข้อมูลที่หลั่งไหลมาว่าหัวหน้าโจร BRN ตัวจริงคือใคร มีข้อมูลมีพยานบุคคลมีหลักฐานผมก็เลยเอาไปลงในเพจองค์กรพลังชาวพุทธเป็นลักษณะคำถามว่าเช่นนะครับว่า หัวหน้าโจร BRN นั่งอยู่ในสภาใช่หรือไม่ นี่คือที่มาของการถูกฟ้อง มันยิ่งร้ายกว่านั้นแม้กระทั่งในสภาความมั่นคงแห่งชาติก็มีมุสลิมนั่งอยู่ในตำแหน่งสำคัญ ในกอรมนก็มีมุสลิมนั่งอยู่ในกองทัพเราก็มีทุกกระทรวงทบวงกรมแม้กระทั่งมหาดไทยเขายึดไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นอปปส.ถึงต้องสู้สู้แล้วเจอคดีเจอคดีแล้วไงผมก็จะสู้ไงล่ะครับผมขอบคุณท่าน อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยอดีตประธานรัฐสภา อดีตสส ปัจจุบันก็เป็นสสจังหวัดยะลาเป็นที่น่าเคารพเลื่อมใส ดูแล้วเป็นบัณฑิตนักปราชญ์หลายคนเรียกว่าอาจารย์ ปัจจุบันเป็นหัวหน้าพรรคฝ่ายค้านพรรคหนึ่งพูดอย่างนี้หลายคนคงรู้แล้วว่าใครใช่ครับคนที่ฟ้องผมก็คือนายวันมูฮัมหมัดนอมทา ฟ้องหาว่าผมหมิ่นประมาทหาว่าเขาคือหัวหน้าโจรกบฏ BRN ผมเป็นเลขาธิการอปปส.ก็ขอน้อมรับและจะต่อสู้ในชั้นศาลและจะนำหลักฐานทั้งหมดที่ได้ที่มีไปเปิดเผยให้ศาลได้รับรู้ว่าทำไมผมถึงสงสัยว่าท่านคือหัวหน้าโจรกบฏมุสลิม BRN นี่คือวันนี้ผมจะมาแจ้งเรื่องนี้จะมาคุยเรื่องนี้ให้พี่น้องได้รับทราบ